เสียงครวญในคลองเก่า นายเขียว ชายวัย สามสิบห้า ปี รับจ้างทั่วไป ดื้อรั้น ไม่เชื่อเรื่องผี เพื่อนชาวบ้าน กลุ่มเพื่อนในวงเล่า ชอบท้าทาย หลวงตาอิน พระแก่ในวัด รู้ความลับเกี่ยวกับคลองเก่า ผีตายโหง ชายถูกโซ่มัด วิญญาณที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมาน หลานบ้านยามค่ำ ภาพเปิดเป็นหมู่บ้านชนบท เสียงหมาหอนแว่วมาเป็นระยะ ไฟตะเกียงส่องสลัวสลัว กล้องแพนไปที่วงเล่าข้างกองไฟ เพื่อน เฮ้ย เขียว มึงกล้าปะ คืนนี้เดินผ่านคลองเก่าไปบ้านมึงคนเดียว นายเขียว ยกเหล้ากระดก ยิ้มเยาะ เรื่องผีเหรอ ไร้สาระ กูไม่กลัวหรอก เพื่อนทำเสียงหลอนๆ เขาว่ามีโจรตายโหงถูกลากโซ่ทิ้งคลองนะ มึงจะได้เจอของดีแน่ นายเขียว หัวเราะ กูเดินทุกวันก็ไม่เคยเจอ เดี๋ยวกูพิสูจน์ให้พวกมึงดูเอง เพื่อนๆ ส่งเสียงเชียร์ กล้องตัดไปที่แววตานายเขียวมั่นใจ คำเตือนในวัด นายเขียวเดินผ่านวัดเก่า ระฆังดังหง่างเงง ลมพัดแรง หลวงตาอิน เอ่ยขึ้นจากศาลา เขียวเอ้ย อย่าไปคลองเก่าเลย ยามวิญญาณเร่ร้อนมันหิวโหยนัก นายเขียว หันมายกมือไหว้แต่ยิ้มเยาะ ผมไม่เชื่อหรอก